โอเคก็สวัสดีครับท่านผู้ชมก็อยู่ช่อง Pepper Channel วันนี้ก็มาเล่นเกมผีแม่ชีกันเนาะ วันนี้จะเอาโหมด เขาก็บอกแล้วเป็นโหมดคนก็เอาโหมดง่ายแล้วกัน ถ้าเราเอาโหมดผีเนี่ยคงจะไม่มีใครอยากเล่นหรอก เชื่อผมสิไม่มีใครอยากเล่นหรอกเกมโหมด เกมผีแม่ชีนะก็คิดแต่ดีแต่ส่วนใหญ่ที่ชอบ ถ้ามีคนส่วนใหญ่ที่ชอบเกมพวก ROV หรือว่าเกม Free Fire หรือเกมอื่นที่พัฒนาหรืออัปเดตมาใหม่เนี่ย หรือว่า มีการสร้างโฆษณาเกมใหม่เนี่ย บอกส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าเกมผีแม่ชีหรือว่าเกมอื่นๆที่เป็นเกมผีเนี่ย กระจอกกันทั้ง กระจอกกันทั้งนั้นแหละเขาจะบอกแบบนี้ เป็นเกมกระจอก แต่ถ้าคุณเคยเล่นจนชินชาแล้วเนี่ย คุณจะบอกเลยว่าโอ้โหไม่ธรรมดาแล้วมั้ง เพราะแต่ละรอบที่มันได้มาเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆเลย เนาะ ผมจะ นั่น เนี่ย งั้นมันต้องล่อมาตายเหมือนเดิมอะไรกันเนี่ยทำเสียงก็ดังแล้ว ไม่มี EP ไหนที่ทำเสียงดังขนาดเนี้ยวางแล้วดัง EP ก่อนๆนั่นเนี้ยที่เป็นแบบโหมดง่ายเนี่ย วางเบาๆมาก ครั้งนี้มาวางทุ่มหนักกว่าเดิมเนี่ย โอเค เดินมาหน่อยสิ เดินมา ต้องการคนแบบนี้แหละ โอเค นั่นแหละโดนอย่างนั้นแหละ โอเค แบบดีนะที่ผมปรับเป็นโหมดง่ายอ่ะไม่งั้นก็คงลำบากกว่านี้แน่ ไม่งั้นก็คงไม่ผมตัวเองตายไป ไม่น่าไปวางมันแรงๆจริงๆเลย อ่ะดูเราจะดูนี่ โอ้โหมันต้องอยู่ชั้นล่างไม่ก็อยู่ ชั้นบนอีกห้องนึง แต่ที่ยังไม่เปิดนั่นแหละ ผมบอกไปเลย เพราะเป็นชั้นที่ไม่ได้เปิด คิดจะเสียงสูงไปถึงไหน กด โอเค ทางนี้ที่ได้พร้อมไม้กวาดก็อยู่ทางนี้ ไม้กวาดก็อยู่ทางนี้แล้ว โยนไม้ โยนตุ๊กตาลงไป รีบๆโยนเถอะตุ๊กตาน่ะ รีบไปโยนเถอะก่อนที่แม่ชีมันฟื้น ขึ้นชื่อว่าแม่ชีมันก็ฟื้นไวมาก ทุกคน ขึ้นชื่อว่าแม่ชีมันก็ฟื้นอยู่แล้ว มันก็ฟื้นไวอยู่แล้ว ขึ้นชื่อว่าแม่ชีมันก็ฟื้นไวอยู่แล้ว ยิ่งมาบวกกับไอ้ท่าที่รุนแรงอย่างนี้แล้วก็ โทษไม่เข้าข้างไม่ดีเลยเนี่ยไม่เข้าข้าง ผมขอตอบเลยว่าโชคไม่เข้าข้างฉันเลย นี่เนี่ยโอ้ย รีบโยนเถอะโธ่เอ้ย ปัดโธ่เอ้ย ไม่รีบโยนสัง เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่ มาเลยทุกคน ทำการหลอกล่อเสียง เฮ้ย ครั้งนี้ไม่ คงจะแลวิ่งเร็วกว่าเดิม ครั้งนี้แม่ชีคงจะแลวิ่งเร็วกว่าเดิม ตอนนี้มันอยู่ไหนวะ โดนไฟแรงๆสิ โดนไฟอย่างนั้นแรงๆอย่างนั้นแหละมันถึงจะตาย โอ้โหโอ้โหแรง เนี่ย ไฟลามแรงครับทุกคนไฟเป็นลามแรง ลามแรงเปิดประตูไว้ให้ดีเลย แน่เอาอีกแล้ว <laughs> วิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมากเร็วมากครับเร็วมากครับ ไหนวะเนี่ยนั่นเนี่ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย จะไม่ยินฉันเล่นงานเลยเหรอ ฮะ <laughs> วิ่งเร็วมากเลยนะแก เร็วมากเลยนะ เอ้ย มาหน่อยสิ ปัดโถเอ้ยแกก็ไม่มา พระโถเออ รีบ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  รีบรีบเร็วเร็วเลย ตอนนี้ไม่ชี้ไว้ก็เสียงมาก โอ้โหไวกว่าเสียงจริง ในเมื่อแกไวกว่าเสียงฉันแล้วก็ได้เลยฉันจะจัดให้ นั่นแหละโดนอย่างนั้นแหละโดนอย่างนั้นแหละปะโถ โอ้ฟัก ปิดปิด โอเค เปิด หาอะไรปิดแล้วไปเอาไม้กวาดแล้วยิงตุ๊บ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 ลงไป ผมจะขอบอกไว้ว่า คลิปที่ผมจะต้อง ถ่ายวิดีโอสั้นน่ะจะเป็นของพี่เฟียวไปหมดเกือบเป็นของพี่เฟียวเกือบหมดเลย แต่ก็มีของผมแอบมาซ่อนอยู่ในนั้นอยู่ แต่ของผมน่ะของผมจะส่งเป็นทางนิยายเนาะวันนี้ก็คิดว่าจะส่งนวนิยายไปด้วยเนาะก็ ไม่ใช่สิ ผมคิดว่า วันไหนวันหนึ่งอ่ะ สงสัยคงจะคิดว่าน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ที่เขากลับมาถึงจากการกินหมูกระทะแล้วเนี่ย กินหมูกระทะแล้วเนี่ยหรือยังฉลองการจาก ลาของนักเรียนน่ะ ที่ไม่ได้เรียนที่โรงเรียนที่เดิมอีกแล้วอ่ะ ก็ผมก็จะมาอ่านนิยายต่อนะเนาะ ที่ผมชอบนิยายไม่ใช่อะไรนะ โอ้โห โอ้โห อัดไกลมากด้วยโอ้โห รีบรีบเถิดคิดว่านะ
หา ที่จมูกมึงได้หลายบ่ล่ะ
ลาอยู่
ว่าเป็นระเบียงส่งไว้วันนี้ สี่ถามวันเดียวถาม
เพราะว่าลาอยู่หรอกนะ นี่ เอ้ย <laughs> โอ้โหอยู่นี่ นี่ขนาดยืนนะเนี่ย นี่ขนาดยืนนะเนี่ย โอ้โหโอ้โห ไม่ได้ดับซะหน่อย เอ้ยเอ้ยทำไมแกไม่โดนสะกิดไฟวะเนี่ย <laughs> แกโดนสะกิดไฟเถอะนะ นี่เนี่ย โดนไฟซะหน่อยทีปะโท ไม่โดนไฟไงฮะ ให้ก็บ้าแล้วก็เกิน นี่ <laughs> ปิดประตู ปิดประตูไว้ <laughs> โอ้โห โอ้โห วิ่งไปทางไหนไม่วิ่ง วิ่งมาทางนี้เลย
เมื่อกี้มีอยู่ในบนก็มีหลายๆดง
แง่เออ
ตายห่างกินหลายดงกินไปดงนี้ดง
เอ้ย
ปันของ
เอ้ยเอ้ยอย่า อย่าอย่าอย่า อย่าอย่า
เนี่ย
โอ้โห มันคงจะมาแล้วหรอมั้ง มันคงจะมา ไม่มันมองแล้วมันไม่สะดุ้งวะ อย่างนั้นแหละ โดนอย่างนั้นแหละถูกแล้ว โอ้โห ยืนใกล้ด้วย ใกล้ด้วย โอ้โห เนี่ย คงจะวิ่งอยู่ มันคงจะวิ่งอยู่ เอา อะไรเนี่ย มันคงไปวิ่งไปทางนั้นได้ไง เฮ้ย เฮ้ย
ทางสายแดง ทำมานอนขายหญ้าค่าให้หลาย
โอ้โห ไม่ได้ยินเอกโอ้ย อะไรเนี่ย ไม่ได้ยินด้วย ตาย ชิบหายด้วยไงกู คำหยาบเยอะขออภัย คำหยาบเยอะขออภัยณที่นี้ด้วย เฮ้ย เฮ้ย ทำไมไม่ได้ยินวะ โอ้โห มันจะมาเสียงประสานอะไรตอนนี้ โดนเท่าหน่อยไฟอะนะ หรือจะไม่โดนไฟไม่ได้นะ ลื่นนะมันไม่โดนไฟได้ไงล่ะลูก ไม่โดนไฟได้ไงลูก ไม่โดนไฟได้ไงลูก ไม่โดนไฟได้ไงล่ะลูก เป็นไง เป็นไง โดนไฟเล่นงานแล้วเป็นไง ฮะ อะไรวะ เฮ้ย ยืนนิ่งทำหาเพื่ออะไร ก็จะขึ้น หาเพื่ออะไร อ้าว เอาอย่างนั้นเหรอ ได้เลย แกเล่นแบบนั้นนักใช่ไหม ฉันจะกดสตาร์ท มาสิ คิดว่าแน่จริงอ่ะ มาเลย ไม่เอาอ่ะ เสียวมันมา มันมา เสียวร้อนมาแล้วแหละ โอ้โห ตอนมันมานั่นแหละเสียวมากเสียวตอนมันมานั่นแหละ โอ้โห จะไปเกาะหรอกเวน อะไรมันจะสยองขนาดนี้ อะไรเนี่ย โคตรสยอง สยองของก้าวอะไรขนาดนั้น โอ้โหไม่สะดุ้งด้วยอะไรกันฟ้า แค่นี้แกก็ไม่สะดุ้งแล้วเหรอ ไม่ไฟไม่ติดอีกโอ้ย อะไรวะเนี่ยไฟไม่ติดด้วย ไฟไม่ติดไฟไม่ติดโอ้โห ไฟไม่ติดได้ไงเนี่ย โดนไฟหน่อยปะโถ อะไรวะเนี่ยไม่โดนไฟก็บ้าแล้ว มันก็บ้าไปแล้ว มันก็บ้าแล้ว เงย เงย โอ้ย นี่ขนาดรองเท้านะมันยังไม่ได้ยินอีก ไม่ยินก็ดีสิ ฉันก็จะหลอกล่อแกมันเหมือนเดิมไง <laughs> มาเลยแม่ชีฉันไม่ฆ่าแกหรอก ไม่ฆ่าแกหรอก ฉันไม่ฆ่าแกหรอกนะ ฮะ ฉันเปิดฉันจะวิ่ง โอ้ไม่ปิดได้ไง ไม่ปิดได้ไงนี่แน่โดนระเบิดสะกิดทีมันก็ตาย รีบไปหยิบของก่อนดีกว่า EP 55นี่มันไม่เริ่มไม่ดีแล้วนะเนี่ย ยาวเกินไปแล้วมั้ง เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยปะโถเอ้ยเร็วๆก็หน่อยสิโถ อะไรเนี่ยไม่เร็วสักนี่ก็ตายแล้ว บ้าแล้วแหละไม่แบบเนี้ยมันก็บ้าแล้ว โอเค เรียบร้อย ก็เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย